Now I don't know. Honey, these arms that once held you are ready to fight. Ready to fight.
สวัสดีทุกท่านนะตอนนี้เกม เซนโรเตอร์นั้นและชนะเราเราจุดนี้ก็จะได้ Mister Zero นะฮะ โอเค อาจจะไม่ได้ อาจตั้งแต่ตอนเริ่มนะฮะ มาดูดีกว่า โอ้ฮัลโหล โอเค มาดูดีกว่าว่าเรา จะเอาภารกิจไหน เอาของที่ก่อนแล้วกัน เอาเป็นกรรม
Kinsey, how's
Good, I need help.
everything all right?
If it was all right, I wouldn't need help, would I? The boxes are too heavy.
Boxes? What boxes?
I'm moving stuff into my place.
อะไรคือบล็อก
There are boxes. Some are too heavy for me.
ตรงนี้ไง
I need help. Got it?
I'll be right over. I thought someone who just got out of captivity would want to live it up a little more.
เอฟ บี ไอ คินซี่ทำงานใน เอฟ บีไอ
Not really.
หรือว่าอะไรเนี่ย
I hate people.
Oh.
เกลียดผู้คนอ่ะ
Okay, so do you have anything on the Deckers?
อ่าสิ่งของอะไรเกี่ยวกับเด็กเกอร์
Not yet.
ไหม
Okay, then what have you been doing since you got out?
ก็ไม่นะ
Power leveling.
You're killing me, Kinsey.
I can't help you take down the Deckers until I know where they're hiding.
ตอนแรกเรา เข้ามาไม่มี ใครนะ
So I wrote a program that tracks the user's physical location while they're logged on.
ฉันเขียนโปรแกรม พวกนั้น
That's awesome.
Just play the damn game and I can pinpoint where the Deckers are in real life.
And now we're talking.
โอ้เราควรที่จะคุยกันนะ โอ้ทำอะไรเนี่ยภารกิจเนี่ย มันจะ โอ้ มาเล่นเกมเหรอหรือว่าอะไร
So what's the point here?
I power level your cycle to be able to blow past any security block the Decker users put up.
เหมือนเหมือนใน เกมเกม หนึ่งที่ที่เกมว่าทรอน เลย
Meaning what? I just drive into things?
Pretty much, yeah.
อ๋อ
Enough?
เข้าใจแล้วอย่าโดนไฟ ปุ๊บ เฮ้ย ปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บ
You ever driven a motorcycle before?
ปุ๊บปุ๊บ
Of course.
Hmm, you couldn't tell.
ปุ๊บ
Gee, thanks.
ปุ๊บ ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าต้องเล่นยังไง ปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บ ปุ๊บ เหมือนในเรื่องทรอนเลย
How long we gotta keep this up?
Until you hit the end.
ปุ๊บ
That'll hit the most users.
ปุ๊บปุ๊บ
See? Not so bad.
ยังไงวะงงแป๊บ ให้มันเล่นเกมหรือว่าอะไรอ่ะ คือว่าเราเล่นเกมแล้วเราไปเล่นเกมอีกทีเนี่ย ไอ้บ้า โอเค สองพันได้มา เซ็นโบนัส แค่เนี้ย แค่นี้ เราสามารถไปเล่นเกม โอ้โอกระตุก โทรเรียกรถดีกว่า เรียกรถ
I'll run with you.
ตอนนี้ผมมีรถคู่ใจคือรถโฟนิกอะไรเนี่ย เอามารับของ แล้วรถ
Hey, Shaundi, I was...
เดี๋ยวนั่นไง
Are you fucking kidding me?
Whoa, whoa, what did I do?
A party? We're throwing a fucking party now!
โอ้
Party? I didn't...
ยังไงรถผมครับ
Pierce.
Oh, I am gonna kill him.
Oh, hold on, Shaundi. You're not killing Pierce.
โอเค มาจอดอะไรตรงนี้
You're taking his side?
I'm not doing anything.
ไป
Not until I talk to him.
เอ๊ะ
All right?
Fine. I'll see you at the penthouse.
ปุ๊บ ปุ๊บ ดิฟมาตรงนี้ Go to the party เอ้า มีปาร์ตี้อะตรงนั้น โอ้กระตุกนิดหน่อยนะ ไม่รู้ทำไม โอ้ยโว้โว้โว้ เดี๋ยวได้ขอไปปรับอะไรนิดนึง แป๊บ อ่า display อันนี้เป็นโลดีกว่า ไม่งั้น โอเคฮะ เราก็มาต่อกันเลย เมื่อกี้ตัดไปแป๊บ ปุ๊บ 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 มาเกมมันกระตุกกระตุก <coughs> โอ้ย ปุ๊บปุ๊บ โอเค ปุ๊บ ปุ๊บ <coughs> โอเค ดิบดิบดิบเอ้ย ป้าอย่าวิ่งครับป้า ออกครับป้า ปุ๊บ เสียงรถนี่ดังปึ๊ดบู ดิบครับ ดิบ ดิบครับ ดิบ ว่าเราต้องไปเซ็นเฮดคิวก็ไม่รู้นะฮะ ปุ๊บ ปุ๊บ ไป เหิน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  ปุ๊บ ใครจะจัดปาร์ตี้กลางวันวะไอ้บ้า จอดรถให้ดีๆก่อน โอ้แต่ ใครจัดปาร์ตี้เนี่ย
Johnny's dead and you're throwing a fucking party?
จอนนี่ ตายเนี่ย
Well, when you say it like that, sure it sound bad.
เธอพูดอะไรอย่างนั้นน่ะ
Saddled up in a human pony show.
เสียงดู แย่นะ
Will you see me crying about a little girl?
อะไรวะ โอนิโช
I swear to God, I will shove that thing down your throat hole.
Whoa, Shaundi.
ซันดี้
Can't mourn Gat forever.
เราอะไรวะ
Eventually, you gotta get back on the horse.
มัว
No offense, brother.
He's right.
เขาถูก มันก็ไม่ เสมอไป
Damn, girl. Life is for the living and shit.
บ้าเอ้ยผู้หญิง
You know what I'm saying?
มีหางด้วย
What's up, girl? Ooh.
โอ้ เอ้ยมือ ชิปไป
Mm.
เอาชิป อ้าว ชิปมันเอาปืนมา
Oh, shit!
โอ้ บ้าเอ้ย
These hoes ain't hoes!
จะเป่งนะพี่ไงแค่นี้มันบอกแล้วนี่ ไม่ยอมเชื่อ มา จะลองจะ น้องจะลองเหรอ headshot ครับ โคตรโคตร เอาตีนพี่ไปกินครับ แล้วก็ซ้ำอีกหนึ่งดอก ปึ๊บเอาไปกินครับ เคลียร์เด้อ ตรงไหนอีกโซไว โอเค ยิงเป้า มันอยู่ตรงไหน ไอ้บ้าเอ้ยบ้าเอ้ย headshot โอเคตีลังกา โอเค ตรงไหนอีก สงครามกลางเลยนะฮะ ปุ๊บ ตรงไหนอีกจัดการกันไม่ได้ไอ้พวกนี้ ไหนวะ โอ้เวรกรรม ข้างบนอีกแล้วไอ้พีทเอ้ย กากชิบเป่งเลยไล่ออกจากแก๊งเซนดีป่ะเนี่ย โอ้อ๋อตอนนี้พวกเราเป็นบอสนะฮะ จะบอกว่ามันอยู่ข้างบน ปุ๊บปุ๊บ headshot เป้านิ่งอย่าเป็นเป้านิ่งนะฮะ ก็จะ ปุ๊บโค้ดไลน์ครับ โค้ดไลน์แล้วก็ซ้ำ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  protect fish
This just gets better and better.
ไม่เห็นอะไรเลยเอ้ย โอ้ ตรงไหนอีก ตรงไหนอีก ตรง
Grab a rifle and get up top. On it!
เอ้ย sniper โอ้โห ไปเอา sniper นะ ไหน sniper อยู่ไหน เอ้ย บ้า อีบ้า โอ้ เราได้ sniper กระสุนนี่แบบ ไป เราต้องไปตรงไหนเนี่ย ตรงนี้เอ๊บ Kill the sniper หมอบ sniper มีตรงไหนบ้าง ตรงนี้ ปุ๊บ อ้าว มองไม่เห็นเลย Headshot ปุ๊บ ปุ๊บ โอ้ อ๋อ ถ้าเกิดเรายิงโดนเครื่องนั้นคือว่าเราจะ dead เลย หรือว่าเราจะโดนช็อตนั่นเอง ว้า โอเค อยู่ไหน อยู่ตรงนั้น ปุ๊บ โอ้ อ่ะ การในนี้แล้วกัน คน หมอบหมอบหมอบ มีตรงนี้นี่ โอเค หมอบครับ ปุ๊บ
I am the greatest!
ปุ๊บ เคลียร์ เคลียร์ยังครับ ยังไม่เคลียร์ มีตรงนั้นอีก ปุ๊บปุ๊บ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอเค
Snipers are down.
Let's get some power up in here. I'm tired of tripping over body.
เสียงไอซีมูสนะฮะ
That shit's downstairs.
ผมก็ไม่รู้ว่าทำไมเสียงมันเป็นแบบนั้น ลงไปข้างล่าง เปลี่ยนปืนได้วะเนี่ย เอ้ย what the ใครยิงวะ อ๋อ มาผิดทาง ต้องลงไปข้างล่าง วิ่งไปเลย วิ่งไปเลยบอส โอเค ปุ๊บ
Oleg, can it wait?
โอเล็ก นี่เธอว่างไหม
I noticed.
So it's over? I should have known a few helicopters wouldn't stop you.
Helicopters? What are you...
อะไรนะ มีเฮลิคอปเตอร์ ไอ้นี่ก็จังเลย โคตรลาย ตาย ปุ๊บปุ๊บ
Nothing slows me down.
Get anti หลบแล้วทำอะไรได้ หลบแล้วทำอะไรได้ แต่ใครยิง แม่นเนาะแม่นแม่นเนาะ เฮ้ ไหนวะ การด้วยเนาะ โอ้ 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 ที่ไหนวะ โอ้ มันมาเป็นชุดเลย มีตัวไหนอีก ลำไหนอีก นี่ฮะอืม พลาดโดนตัวเอง ป๊บอยู่ไหนข้างหลังนั่นเหรอ กินไปเลย โอ้ ครันช์ครับ บอกว่าเฟลนะภารกิจ โอ้ยังไม่เฟล Hooker Assassin
They came highly recommended.
<laughs> Ladies,
พวกมัน เก่งเกิน
it was a pretty shit plan.
นี่เธอ
Tell me something, Matt. Did you have a plan?
บอกฉันว่าไงอ่างแม็ก
How about you, Eddie?
แผน ของนายคืออะไร
There's a reason Philippe left the thinking to us. We're done here.
หลังจากฟิลิปตาย พวกเราก็สำเร็จอะไรวะ
Killbane!
Relax. You only need one of them. Viola, your sun is setting, but it's not too late. There's still time to grab Apollo's chariot and drive that fucker back across the sky.
อะไรวะ
You feel me?
อะไรวะ
Yes, Killbane.
Yes ใช่คิวเบน
Ah, apology accepted.
ขอโทษ
I'll comp you a V I P pass to Murder Brawl. That'll cheer you up.
เราไม่ได้เป็น วี ไอ พี นะฮะ โอ้โหจิมจิม แปดพันเลย โอ้โบนัส โอ้ได้กันชิป โอเค โอเค เมื่อกี้เราได้เหมือนกับเฮลิคอปเตอร์มานะฮะ ตามไปขับหน่อยดิ โอ้ย
Prostitution. Most people see the danger from this oldest of professions as being a venereal one. However, in downtown Steelport, the danger was far more disturbing. A penthouse party turned into a bloodbath as seemingly regular hookers pulled more than lube from their bags. Police report that the women entered the premises with the intent to kill all the partygoers, only to be gunned down themselves. Many lonely customers will be left alone on the streets of the city tonight. This is Jenny Valderrama with your Steelport Vice News.
ปุ๊บไปเลย
This week on Nightblade,
เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว
Nightblade comes face to face with the man who changed his life forever.
เลี้ยวเลย ครับ เลี้ยวเลย
Why are you doing this?
บิน กังเกอร์ ว้าว เฮลิคอปเตอร์มันไปไหนอะ โอ้ อยากรู้ว่ารถแท็กซี่มัน ขับแล้วมันจะเป็นยังไงนะ เฮ้ยลื่นอะ ขับแล้วแบบอยากรู้มัน drift ได้ไหม drift drift โคตรแข็ง นี่มันต้องรถคันนี้ครับพี่ครับขอยืมหน่อยนะ
Buys a car?
ใครซื้อรถครับ ไง ปุ๊บ ว้า ปุ๊บเกมพันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะใครชอบกดไลค์กด subscribe นะบ๊ายบาย
Hello again to all my friends. Together we can play some rock and roll. Hello again to all my friends. Together we can play some rock and roll. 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 Rock and roll.